วันนี้ครัวเที่ยวตามใจจะทำลาบเป็ดนะฮะ วัตถุดิบเราก็มี เนื้อเป็ดให้เรา สับพอหยาบๆนะครับ แล้วก็ หนังเป็ดอันนี้เราลอกมาจากเนื้อเป็ดนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเจียวให้กรอบไว้โรยหน้านะครับ ถัดมาก็จะเป็น ข่าซอยพอหยาบๆนะฮะเดี๋ยวเราจะนำไปรวนกับเนื้อเป็ด ป้องกันกลิ่นเหม็นสาบนะครับ แล้วก็ ข้าวคั่วนะฮะ พริกป่นนะครับ ผักชีฝรั่งต้นหอมผักชีซอยละเอียดนะครับแล้วก็ หอมแดงนะครับมีมะนาว แล้วก็มีพริกแห้งนะฮะเดี๋ยวเราจะนำไปคั่วพร้อมกับ หนังเป็ดนะฮะ แล้วก็เอาไว้โรยหน้า เวลากินกับลาบเนี่ยอร่อยมากนะฮะแล้วก็เราจะปรุงรสด้วย น้ำปลากับผงชูรสแค่นั้นเองนะครับโอเคแต่เราไปชมขั้นตอนการทำกันนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเอาหนังเป็ดนะฮะมาคั่วก่อน ให้กรอบนะครับโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันนะฮะเดี๋ยวน้ำมันเขาจะออกมาเอง ไฟอย่าแรงมากนะครับ ครับตอนนี้น้ำมันก็เริ่มออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอตัดไปนิดนึงนะครับควันเยอะให้เราคั่วใจเย็นไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไล่น้ำมันให้เขาออกมาให้หมดจนหนังเป็ดกรอบเลย นี่เป็นสูตรเด็ดเลยนะฮะ เวลา นำไปราดบนลาบเป็ดเนี่ยเคี้ยวมันจะกรุบๆกรอบๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับเดี๋ยว ใกล้กรอบแล้วมาชมกันอีกที หนังเป็ดนิดเดียวน้ำมันออกมาเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยตัวการที่ทำให้อ้วนเลย เดี๋ยวเราจะคั่วให้จนเขากรอบเหลืองนะฮะ ครับตอนนี้หนังเป็ดเราก็ได้ที่แล้วให้เรานำ พริกแห้งลงไปคั่วด้วยนะครับ ลาบเป็ดนี่มีหลายสูตรนะฮะบางสูตรก็ใส่ตะไคร้นะครับแต่ของผมไม่ใส่นะครับแล้วก็สูตรของผมไม่มีใบสะระแหน่ด้วยนะฮะ ที่ไม่ใส่ไม่ใช่อะไรนะเพราะ ของมันไม่มีลืมซื้อนะครับก็ข้ามไปไม่เป็นไร เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะคั่วพริกให้กรอบนิดนึงก็จะตักขึ้นเลยนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็นำเนื้อเป็ดนะฮะลง คั่วในกระทะโดยที่ไม่ต้อง ใส่น้ำหรือน้ำมันนะครับ แต่น้ำเป็ดเขาจะออกมาเองนะฮะความกลมกล่อมเขาก็จะอยู่ในนั้นนะครับ ต่อลืมบอกไปนะฮะเดี๋ยวเราคั่วได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ข่าเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อดับกลิ่น แล้วก็เพิ่มรสชาติ ให้อร่อยนะฮะ สังเกตดูนะครับมีน้ำออกมาแล้วเป็ดหลังจากนั้นเราก็ใส่ ข่าซอยลงไปนะใส่หมดเลย นะแล้วก็รวนนะครับ เดี๋ยวน้ำที่ออกมาจากเนื้อเป็ดที่เรารวนเนี่ย เราจะไม่เอาออกเลยนะฮะเราจะเอาแบบธรรมชาติเลย ถ้าบางท่านชอบขลุกขลิกก็ รินน้ำออกได้แต่ผมจะเอา ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวบางท่านก็คั่วให้จนถ้าอย่าแห้งเกินไปนะแห้งเกินไปก็ไม่อร่อยนะครับ แต่เราจะคั่วให้เป็ดเนื้อสุกพอดีนะฮะแล้วเดี๋ยว ค่อยมาชมขั้นตอนถัดไปนะครับ ครับ หลังจากเรารวนเสร็จเราก็นำมาใส่ในภาชนะคลุกเคล้านะฮะ แต่เราจะปรุงรสก่อนเลยนะครับเพื่อเนื้อเป็ดก็จะได้คลายความร้อนลงนะฮะ โดย น้ำปลานะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะ พอก่อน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  ผงชูรสนะครับ อาหารอีสานนะฮะต้องย้ำนะครับขาดผงชูรสไม่ได้เลยนะฮะไม่งั้นไม่อร่อย ครับ ตามด้วยพริกผงก่อนเอาพริกผงก่อน พริกผงใส่ไปเลยหมดเลย นั่นแหละคลุกเข้าให้เข้ากัน รสจัดจ้านนะ แล้วก็บีบมะนาวตามหน่อย พอก่อนพอก่อน ลาบเนี่ยมันต้องรสนัวๆนะฮะไม่มีรสอะไรโดดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมรสชาติดูก่อนนะครับว่าโอเคไหม เดี๋ยวข้าวคั่วใส่ค่อยๆใส่ก็ได้เดี๋ยวมันจะ ให้เนื้อเป็ดก็คลายความร้อนก่อน อ่ะลองชิมดูก่อน เดี๋ยวขอตัวชิมก่อนนะฮะ ตอนนี้รสชาติก็ได้ที่นะฮะเราจะ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับลงไป ถ้าใส่ข้าวคั่วแล้วรสไม่ถึงก็ให้เพื่อนๆผสมเพิ่มได้นะฮะรสชาติตามชอบเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยหอมแดงแล้วก็ผักชีทุกอย่างลงไปเลยนะทีเดียว ครับ ใส่หมดไปเลย ครับหลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะชิมอีกรอบนะครับ โอ้หอมเลยนะฮะตอนนี้ อันนี้บอกนะครับลาบเป็ดมีหลายสูตรนะฮะวันนี้ผมก็ทำตาม สูตรของครัวเที่ยวตามใจนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะฮะการทำอาหารนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตชิมอีกครั้งก่อนนะฮะ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ลาบเป็ดอยู่ในจานนะหลังจากนั้นเราก็โรยด้วย หนังเป็ด ที่เราไปเจียวไว้นะครับแล้วก็พริกแห้งนะฮะ หนังเป็ดโรยลงไปเลย นี่นะครับแล้วก็ตามด้วยพริกทอด โอ้โห ถ้ามีใบสะระแหน่อีกนะฮะ แจ๋วเลยนะครับ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรโอเคก็เป็นอันเสร็จนะครับ สำหรับลาบเป็ดสูตรครัวเที่ยวตามใจนะลองไปทำทานกันดูอร่อยแน่นอนนะครับ คลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ .com ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ